วัดไทยหลายแห่งที่สร้างขึ้นในประเทศอินเดียไม่ได้มีเฉพาะพุทธศาสนิกชนชาวไทยเดินทางไปจาริกแสวงบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะครับแต่ยังมีชาวต่างประเทศจำนวนมากเดินทางไปบวชเป็นพระและแม่ชีเพื่อศึกษาและปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธศาสนาพวกเขายอมรับว่าการฝึกสมาธิและการบวชทำให้เข้าใจความเป็นจริงแห่งชีวิตและมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นคุณตวงพรอัศวิไลรายงานจากประเทศอินเดียครับ
การเดินทางไปพุทธคยาเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ทีมข่าว Voice TV มีโอกาสร่วมทำวัดเช้าที่วัดไทยพุทธคยา เราพบว่ามีชาวต่างประเทศจำนวนไม่น้อย สนใจมาศึกษาปฏิบัติธรรมบวชเป็นพระและแม่ชี จากการสอบถามทราบว่าชาวต่างชาติกลุ่มนี้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองจากอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ พวกเขาล้วนเคยฝึกสมาธิกับหลวงปู่ทอง และปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมีโอกาสจึงเดินทางมาบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดีย แม่ชีชาวแคนาดาคนนี้เคยฝึกสมาธิที่ประเทศแคนาดาจากลูกศิษย์หลวงปู่ทอง และเมื่อมีโอกาสเดินทางมายังประเทศไทยเมื่อปี 2002 เธอได้บวชเป็นชีอยู่นาน 1 ปี 8 เดือน ได้ฝึกสมาธิเรียนวิปัสสนากรรมฐาน แม้จะเดินทางกลับแคนาดาเพื่อประกอบวิชาชีพพยาบาล แต่เธอก็ยังฝึกปฏิบัติต่อเนื่อง ผลที่ได้รับคือมีความเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้น และได้รู้จักตนเอง
After doing meditation, everything became more clear to me about the purpose of life, how to do good things more in the world, how to help people more. So that's why like everything became more clear about what to do because the mind is more clear after doing meditation, yeah.
เช่นเดียวกับพระชาวเยอรมันรูปนี้ เขาก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทอง เคยเดินทางมาประเทศไทย เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นเขาก็ฝึกปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆ จนได้มีโอกาสเดินทางมาบวชกับคณะของหลวงปู่ทองที่พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
It's a special place to ordinate on the place where Buddha become enlightened. This is a great option, and it's a big honor to us that we can ordinate with Ajahn Tong. With Ajahn Tong, where under the Buddha tree, where the Buddha become enlightened. So this was a very nice option to me, opportunity, and I go for it. I decided in January to do that. January, just last month. Yeah, very.
ทั้งพระชาวเยอรมันและแม่ชีชาวแคนาดายอมรับว่าสาเหตุที่ชาวต่างชาติสนใจศึกษาพุทธศาสนา ฝึกปฏิบัติธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิกันมากขึ้น เพราะศาสนาพุทธสอนเกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิต เมื่อเรียนรู้และปฏิบัติจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ลดละความโกรธ และรู้จักให้อภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น
Mm-hmm. Because I think that Buddhism, it talks about the facts of life, right? So people, if they're unhappy, they don't understand why. So when you practice meditation and then you understand more about life, because that way you can learn more about yourself and not depend on external things for your own happiness.
Yeah, because it's a healthy thing to practice the meditation. Since I trained the meditation, it's very healthy for my body and my mind. That's why it's so worth to do it. My life becomes in a especially better way, and my anger and my bad seeds more disappear since then, especially the meditation, to practice that.
ขณะที่สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 เตรียมต่อยอดการฝึกอบรมพระธรรมทูต หลังจาก 5 ปีที่ผ่านมา ส่งพระธรรมทูตไปฝึกปฏิบัติธรรมเชิงลึก ณ แดนพุทธภูมิมาแล้ว 5 รุ่น ในช่วงเข้าพรรษาปีนี้ พระธรรมทูตรุ่นที่ 6 ซึ่งประกอบด้วยพระจากประเทศไทย ลาว กัมพูชา พม่า เวียดนาม และศรีลังกา จะได้เรียนรู้ในหลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่ โดยพระพุทธชินวงศ์รับดูแลหลักสูตรวิปัสสนาให้กับพระธรรมทูต 6 ประเทศ ต้องเข้ารับการอบรม 1 เดือน เพื่อเป็นการทดสอบจิตใจ ก่อนที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมเชิงลึกณแดนพุทธภูมิ ซึ่งในอนาคตแนวทางของสถาบันจะขยายใหญ่ขึ้น
หลวงพ่อพระเทพโพธิวิเทศเนี่ยมีแนวคิดเนี่ยไม่ใช่แค่ในเรื่องของการ ให้ความรู้อบรม ในหลักสูตรพระธรรมทูตนะครับเฉพาะในกลุ่มสุวรรณภูมิเท่านั้นท่านก็ยังมีวิสัยทัศน์ว่าณวันนี้ เราเนี่ยมีพระเนี่ยจากยุโรปจากอเมริกาไม่ว่าจากแคนาดาเยอรมันอังกฤษนะครับสแกนดิเนเวียนะครับรวมทั้งพระเนี่ยที่อยู่ในประเทศอินเดียเองไม่ว่าจากอุรุณาจันทร์จากแคว้นอัสสัมจากเนปาลก็เข้ามาบวชเนี่ยอยู่ที่วัดไทยพุทธคยาเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะ เรียกได้ว่าฉายภาพให้เห็นนะครับว่า แนวทางของสถาบันเนี่ยอาจจะขยายใหญ่ออกไปมากขึ้นนะครับตามสโลแกนของเราที่ว่าพุทธพลิกโลกนะครับจริงๆแล้วการพลิกโลกเนี่ย มันคง
เดินข้ามให้ได้ นะไปให้ได้
นอกจากการฝึกอบรมพระธรรมทูตที่มีคุณภาพเพื่อเป็นแกนหลักในการเผยแผ่พุทธศาสนาแล้วทั้งพระเทพโพธิวิเทศและเลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ยังเห็นตรงกันถึงการให้ความรู้แก่โยมธรรมทูตเพื่อที่จะทำหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาคือรู้เข้าใจพุทธศาสนาปฏิบัติเผยแผ่และแก้ข้อติฉินนินทาเป็นการสานต่อพุทธปณิธานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตวงพรอัศววิไล Voice TV รายงานจากประเทศอินเดียค่ะ